จิตวิทยาแบบใหม่ ในการที่ใครอยากให้แฟนหลงแบบโงหัวไม่ขึ้น ถ้าอยากมีเสน่ห์จงทำให้คนผูกพัน การทำให้คนผูกพันคือการกระตุ้นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งครับ ที่เรียกว่าสารออกซิโทซินครับ มีการศึกษาพบว่าในสมองมนุษย์มันมีสารตัวนี้ครับ ที่ผูกพัน เช่น เราผูกพันพ่อแม่ พ่อแม่เสียไปแล้วนะคุณปู่คุณย่าเสียไปแล้ว แต่คุณก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้ยังติดอยู่ในใจหลับ ก็ยังฝันถึงเอ้ยคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากไหนคุณยังมีความฝันครับ เพราะอะไรครับ เพราะสมองมนุษย์เนี่ยมันหลั่งสารออกซิโทซิน เชื่อมโยงไว้กับคนนี้ แล้วเราจะตัดไม่ขาด ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด พยายามลืมยังไงก็ลืมไม่ได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกระตุ้นสารสื่อประสาทตัวนี้เนี่ยในสมองของแฟนคุณยังไงมันก็ตัดคุณไม่ขาดครับ มันจะไม่กล้าบอกเลิกคุณ มันจะไม่กล้าขอหย่าคุณ มันจะไม่กล้าเงียบ มันจะไม่กล้าดองแชท มันจะไม่กล้าขออยู่คนเดียวครับ เมื่อคนผูกพันกับคุณในระดับลึก ถ้าขาดคุณไปชีวิตของเขาจะรู้สึกว่ามันเงียบ มันเหงา แล้วมันรู้สึกว่าชีวิตเคว้งคว้างครับ เช่นเขาบอกเนี่ยวันนี้หิว เมนูจุดๆๆครับ คุณก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย หิวเหมือนกันครับ สมองของอีกฝ่ายก็จะเริ่มเชื่อมโยงครับ เข้ากับความเป็นพวกเดียวกัน เข้ากับความเป็นมิตรภาพ เข้ากับความเป็นพวก สมองมนุษย์จะชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันคล้ายตัวเอง ถ้าหน้าไม่คล้ายก็ต้องนิสัย นิสัยไม่คล้ายก็ต้องความคิด ความคิดไม่คล้ายก็ต้อง mindset คือมันต้องมีความคล้ายกันบางอย่างครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ